เดี๋ยวแวะอ่านป้ายก่อน อ่านป้ายโครงการอีกแล้ว เออ อ่านอยู่บ่อยๆเลย โอ้ ถนนมุนมาแล้วนะ ค่อยๆไปเดินทางข้างหน้า ออกซ้ายก็ไปละหานซ้าย ออกขวาก็ลงเขาช่องตะโกไปกรุงเทพพุละ อู้แยกเป็นแยกอันตรายนะแยก สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินวานอยอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้ จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ ทั้งท้องถนนคือเก่าหมองเก่า <laughs> หมองเก่าที่ผมมักมาถ่ายอยู่หลายๆคลิปหลายๆตอนก็คืออ่า อ่าอย่างนะ ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงงานสร้างถนนเป็นถนนสี่เลน อ่า ตรงจากบ้านหนองนะบ้านหนองสะแกกวนออกมาหาเขตอำเภอประคำทุกคนเออนี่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 ข้างหน้าเขาเดี๋ยวแวะอ่านป้ายก่อน อ่านป้ายโครงการอีกแล้วเอออ่านอยู่บ่อยๆเลย อ่านป้ายโครงการนะ นี่ด้านซ้ายมือของเขา ก็คือเดือนหน้าเดือนตุลา โอ้พี่ใหญ่ของเรา <laughs> อ๋อรถขนยางบักต่อยตัวนี้อ๋อค่อยๆไปเด้อนั่นนะ เออถนนห้างถนนมันเรือ <laughs> เดี๋ยวอ่านป้ายต่อกันก็คือ สิบสามตุลาเดือนหน้านะครับเดือนตุลาสองห้าหกเจ็ดนะครับผม นี่ โอ้ ถนนมุนมาแล้วนะค่อยๆไปเดินทางปลอดภัยเด้อพี่ใหญ่ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ <laughs> ไปเข้าไปต่อ อึ๊บ นี่อู้ถนนเป็ดมาแล้วนะว่าท่านได้แล้วนะทุกคนน่าจะ ผมว่า พุละ จะเพิ่นเจ้าหน้าที่น่าจะมาเทอีกอยู่ดอกหมายถึงจะมาเฮ็ดใหม่นะ โอ้ถ้าบ่เฮ็ดใหม่แย่เลยแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถมาบ่ข้างหลังข้างหลังไม่มี ขึ้นปุ๊บมือ ถนนสี่เลนเด้อเขตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เฮา โอ้อากาศแดดฮ้อนฮ้อนฝนจะตกเด้อนี่ฝนแต่ว่าฝนก็มักจะมาตกช่วง เอ่อช่วงบ่ายๆแรงๆพุ่นล่ะฝนจะตก เฮ็ดเกาะกลางด้วยนี่โอ้ค่อยเห็นแล้วค่อยเสร็จไวๆกำลังตั้งไฟ มีเสาไฟนะทุกคน เฮ็ดเสาไฟเวลานี้ก็บ่ายบ่ายสองโมงนะครับขออนุญาตแซงรถเก๋งก่อนเด้อ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะ ท้ายคลิปมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ด การเฮ็ดการสร้างถนนก็ไปเรื่อยๆเฮ็ดเกาะกลาง ตรงนี้ก็บ่ทันได้แล้วดอกน่าจะลาดยางบักต่อยอีกรอบนึงแล้วก็ตีเส้น ขอให้แล้วเสร็จไวๆอืมพี่น้องเพิ่นจะได้ ใส่ถนนนะถนน ที่เป็นถนนสี่เลนมีเกาะกลางด้วย นี่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อถ่ายให้เบิ่ง ไปเอา ผมจะ ขับไปพุละเข้าเขตอำเภอโนนดินแดงแล้วก็จะไป ในตัวโนนดินแดงละพาเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนทุกคน อย่างที่บอกไว้หลายๆคลิปนะครับ ช่วงนี้ยังไปได้ไกลบ่ได้นะทุกคน เออช่วงนี้ยังไปได้ไกลบ่ได้ก็น่าจะขับรถป้วนเปี้ยนถ่ายคลิปอยู่แถวอำเภอโนนดินแดงนี่ละ หลายคนก็ถ่ายอยู่โนนดินแดงแท้ ถนนไทยแลนด์นี่ไปถ่ายทางอื่นแน่ท่านเออใจเย็นๆครับแต่ไปถ่ายทางอื่นแท้เก็บตังค์ก่อนนะครับตังค์หมดไส้แล้ว <laughs> เพราะว่าการเดินทางออกไปถ่ายคลิปตั้งจังหวัดหรือไกลๆนี่มีค่าใช้จ่ายนะเยอะมากค่าน้ำมันเฉพาะค่าน้ำมันนี่ก็หนักพอสมควรแล้วนะครับผม เฉพาะค่าน้ำมันนี่ก็เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เออ เดี๋ยวให้เก็บเงินได้หลายๆบาทก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้แสงพี่ใหญ่หน่อยนะ เดินทางปลอดภัยนะพี่ใหญ่นะเออลงเขาเชิงตะโกกันระมัดระวัง สามแยกบ้านน้อยสามแยกส้มปล่อยข้างหน้าออกซ้ายก็ไปละหานซ้าย ออกขวาก็ลงเขาช่องตะโกไปกรุงเทพบุระ อู้แยกเป็นแยกอันตรายนะแยกนี่นะ เพราะรถที่มาจากละหานซ้ายจะตรงไปเขาช่องตะโกนี่ต้องเบี่ยงซ้ายนะห้ามแล่นตรงนะแล่นตรงก็ขึ้นเกาะกลางเกาะกลางทันทีเลยล่ะ เออตามป้ายอีกห้าสิบสามกิโลเมตรถึงอำเภอตาพระยา ฝนตกครับข้างหน้าบุญท่านผู้ชมเนาะ ตกแท้ๆแน่นอนล่ะ มืดมาแล้วทางเขาช่องตะโกนะฝนตกอย่างน้อยปะนี่เออ คือขี่ย้อนไหมที่รถยังนี่โอ้คือขี่ย้อนครับแต่รถกระบะ เกือบแม่นตามรถไอ้รถมอไซค์ของหันบอกหรือจังได ขับขี่ปลอดภัยขับขี่ปลอดภัย วันนี้วันจันทร์นะมีตลาดนัดน้อยๆโน่นนี่แดงเขานี่เหรอ อ้าวก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ถ่ายเบิ้งนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งเพจถนนไทยแลนด์แล้วก็ช่อง YouTube นั่นแหละฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ